สาริกานกแก้วก็คอนอนแล้วแม่แก้วกินนร
แก้วก็ แม่แก้วกินรีสาริกานกแก้วก็
สาริกานกแก้วก็คอนอนแล้ว
แล้วแม่แก้วกินรี
นี่คุณวันเป็นผู้หา คุณวันเป็นผู้หา
เราต้องว่ากันให้
ดี
ผมนี่หรือชื่อไม่ตอบเขาเรียกแม่พอที่มานั่งผมเป็นลูกชายของแม่ประยูนกับลุงหว่างท่านผู้ฟังผมทราบดีนำทัพด้วยแม่ศรีนวลเขานำขบวนกันมา
ใช่
ฝ่ายชายผมก็ไม่น้อยนะมากันตั้งสามตั้งสี่มาปะทะปะคารมให้ท่านผู้ชมชื่นชอบเล่นสวยงามตามระบอกเอ๊ะท่านจะชอบกันไม่ดี
ชอบชอบ
เอากันละวันนี้จำเป็นผมต้องเล่นเอาชื่อ
ไม่เอาเงิน
เอาเจถึงว่าทุกท่านที่นับถือที่ตบมือให้ผมสักทีกันนะประมาณ
แหมขอกำลังใจนะพี่ต่อ
ถ้าตบมือกันแบบนี้รู้สึกว่ามีกำลัง
ครับ
แม้ถ้าตบมือกันไม่ค่อยดังขออีกสักครั้งนะครับพี่
นี่สองครั้งแล้วนะ
พวกเรารู้สึกครึกครื้นสดชื่นกระฉับกระเฉง
เออ
ถ้าถือเป็นกันเองอาการเกร็งก็ไม่มี
ครับ
นี่พวกเราทุกคนจะเริ่มต้นได้หรือยังเพราะท่านผู้ชมกับท่านผู้ฟังท่านกำลังใจดีท่านตบมือต้องสองคนเราทุกคนต้องพยายามอยากให้ท่านตบเป็นครั้งที่สามและติดตามในครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดพอท่านตบมือเสร็จเราจะได้
มา ทำไมครับ
ปล่อยคนละเม็ดเท่าที่มีอัดคนละเม็ดเด็ดพลายฝ่ายชายเขาไม่ใช่ย่อย
โอ้ ครับ
หากคนดูไม่ถอยวันนี้ต้องถอยกันเต็มที่
เออ
ได้ค่ะว่าสะบัดมันโดนตัดสาวสาวจำเป็นต้องเล่นยาวเลิกสามโมงเช้าวันพรุ่งนี้
แม่ โอ้ยนี่แล้วคุณวันเขาจะไม่ว่าเอาเหรอ
วันไม่ว่าเขาไม่หาเขาบอกให้เราว่ากันสุดเวียงเพราะว่าถ้าเราเล่นเราเลิกกันยันเที่ยงทุกวันท่านจะเลี้ยงเป๊ปซี่
เออ เลี้ยงน้ำ
พวกตีกลองต้องตีไปเรื่อยๆนะ
ทำไมครับ
ไม่ต้องกลัวเมื่อยกลัวปวดเดี๋ยวลูกน้องคุณวันเขาจะแจกกระทิงแดงเมื่อคนละขวดแล้วพาไปหวดกะรี
ไม่ได้
มันมีคลึกคลื้นมาเด็ก
สาริกานกแก้วก็พอนอนแล้วแม่แก้วกินรีคุณวันเป็นผู้หาคุณวันผู้หาเราต้องว่ากัน
บรรยากาศจะตก